เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาใช้เว็บในการคำนวณ Save Data นะครับผมเราไม่จำเป็นต้องไปนั่งคำนวณเองอีกต่อไปแล้วนะครับไม่ต้องไปทำ Excel เองไม่ต้องมาปวดหัวว่าลบการ์ดกี่แต้มการ์ดเทพกี่ใบนู่นนี่นั่นแล้วรวมกันไปทั้งหมดเท่าไหร่มันจะแตกไหมไม่ต้องคำนวณเองแล้วนะครับทุกคนเพราะว่ามีคนทำเว็บช่วยคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราแค่ไปกรอกๆตัวเลขเอาแค่นั้นก็คือจบเลยรู้เลยว่าตอนนี้ deck เรามีกี่แต้มนะครับเหลืออีกกี่แต้ม deck มันถึงจะไม่แตกนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูวิธีการใช้งานกันเนี่ยเราก็มาดูพื้นฐานกันก่อนเนาะอย่างน้อยๆเราก็ต้องมีพื้นฐานก่อนนะครับว่าเกี่ยวกับ Save Data เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงเนาะเวลาที่เราจะไปกรอกข้อมูลเนี่ยจะได้รู้ว่าต้องกรอกแบบไหนนะครับผม Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก Hoyoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนหรือเติมเกมใน ไลน์ พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ tier ของ Save Data กันก่อนนะครับทุกคนซึ่งหลังจากอัพ patch ใหม่เข้ามาเนาะ Save Data เนี่ยเขาก็จะมีบอก tier แล้วนะครับว่าด่านที่เราเล่นตอนนั้นเนี่ยสามารถ save ได้ถึง tier ไหนนะครับผมซึ่งเริ่มต้นก็คือ tier หนึ่งนะครับ tier หนึ่งเนี่ยเราจะสามารถเก็บการ์ดได้ทั้งหมด สามสิบ point นะแล้วก็ทุกๆหนึ่ง tier ที่เพิ่มขึ้นก็จะเก็บเพิ่มได้ สิบ point นะครับผมนั่นหมายความว่าที่ tier สิบนะครับเราจะสามารถเก็บได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ point นั่นเองแต่ทีนี้ดาวที่เราสามารถฟาร์มได้มันไม่ได้ตันแค่ tier สิบนะครับทุกคนถ้าเราอยากจะให้มันสูงมากกว่านั้นอีกเนี่ยก็คือมาเล่นใน Chaos นี่แหละเป็นด่านใหม่ประจำซีซั่นนะครับทุกคนถ้าเราสามารถปลดล็อกถึงความยากระดับสุดท้ายได้นะครับผม Save Data ของเราเนี่ยก็จะสามารถ save ได้ถึง tier สิบสี่เลยนะครับอันนี้คือแบบปกตินะแบบปกติคือ tier สิบสี่นะครับแต่ถ้าเราเปิดโหมด Nightmare ด้วยนะครับก็จะเป็น สิบสี่บวกหนึ่งเนาะหรือก็คือ tier สิบห้านั่นเองอันนี้เป็น tier ที่สูงที่สุดแล้วสำหรับตอนนี้เนาะซึ่ง tier สิบห้าเนี่ยเราจะสามารถเก็บการ์ดได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ point นั่นเองนะครับทุกคนโอเคทีนี้พอเรารู้เรื่องความจุของ Save Data ไปแล้วนะครับเรามาดูคำศัพท์ที่จำเป็นต้องรู้บ้างนะครับเกี่ยวกับ Save Data เนาะอันแรกนะครับก็คือ Vivid Memory เนาะอันนี้จะหมายถึงการ์ดที่เราจะ save ติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะไม่กินพื้นที่ของ Memory ของเราด้วยก็คือมันจะไม่ได้นับ point นั่นแหละนะซึ่งมันก็จะหมายถึงการ์ดพื้นฐานของทุกๆตัวละครนั่นแหละเนาะแปดใบนะครับสมมติว่าเราไม่ได้ลบการ์ดใบไหนออกไปเลยไม่ได้ Copy เพิ่มหรือมี buff เทพติดมานะครับการ์ดพวกนี้เราจะ save ติดแน่นอนเนาะนั่นรวมถึงการอัปเกรดด้วยนะอัปเกรดเป็น Epiphany นะครับโดยที่ไม่ได้ติด buff เทพเนาะย้ำนะครับว่าไม่ติด buff เทพการ์ดพวกนี้จะติดออกมาเสมอนะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็มันจะไม่ได้กินพื้นที่ใดๆใน Save Data ของเราด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วนของไอเทมด้วยนะครับพวกไอเทมที่เราได้จากด่านเนี่ยพวกนี้มันจะเพิ่มแต้มใน Save Data ของเราก็จริงนะครับแต่ว่าเขาจะไม่ได้กิน point เกี่ยวกับการ์ดที่เราจะเก็บได้เนาะคือมันไม่ได้เกี่ยวกันนั่นแหละเอาง่ายๆไอเทมพวกนี้เราก็จะ save ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะรวมถึงการ์ดพื้นฐานธรรมดาของเราด้วยนั่นเอง โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Fence Memory กันบ้าง ซึ่งตรงนี้แหละจะเป็นส่วนที่เราจะเป็นต้องมานั่งคำนวณกันเนาะว่ามันกินพื้นที่ไปกี่ point นะครับผมแล้ว Save Memory ของเราเต็มหรือยัง มันก็จะขึ้นอยู่กับพวก Fence Memory นี่แหละนะ ซึ่ง Fence Memory นะครับก็จะเป็นพวกการ์ดทั่วไปต่างๆ และก็เงื่อนไขที่เราทำกับ Save Data ของเราเนาะอย่างเช่น การลบการ์ดนะครับ Copy การ์ดเพิ่ม การมี buff เทพติดมานะครับมีการ์ดทั่วไปติดมามีการ์ดบอสติดมาด้วย หรือว่าการแทนที่การ์ดอะไรพวกนี้นะครับทุกคนซึ่งตัวเนี้ยเราไม่ต้องไปนั่งจำหรอกว่ามันมีอะไรบ้างนะเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่ผมพาทุกคนไปใช้เว็บคำนวณเนี่ยมันจะมีให้อยู่แล้วเนาะเราก็แบบแค่กรอกๆเอาก็พอโอเค ถ้าเราเข้าใจเรื่องพวกนี้ทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เราไปใช้งานเว็บกันดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัวคำนวณกันเอาเองนะครับโอเคและนี่ก็คือเว็บที่ผมจะพาทุกคนมาใช้งานกันวันนี้นะครับผมอันนี้ผมก็ไปเจอในกลุ่มมาเนาะมีคนเอามาแบ่งปันอีกทีนึงนะครับทุกคนซึ่งใช้งานง่ายมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์เว็บนี้ไว้ให้ที่ปักหมุดเนาะเพื่อนๆก็ลองเข้ามาใช้งานกันดูนะอย่างแรกเลยก็คือด้านบนเนี่ยจะเป็น tier ของด่านที่เราสามารถลงได้เนาะเรากรอก tier หนึ่งนะครับก็จะมีบอกเลยว่า deck ของเราเนี่ยสามารถเก็บได้กี่ point เนาะก็คือเริ่มต้นที่ สามสิบ point นะครับและถ้าด่านที่เราลงเป็น tier สิบเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ point นะครับผมแต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะขอคำนวณที่ tier สิบสี่ละกันเนาะเพราะว่าเป็นมาตรฐานนะครับในช่วงท้ายๆนะที่ทุกคนน่าจะสามารถฟาร์มกันได้นะครับ tier สิบห้าเนี่ยอาจจะยากไปหน่อยเนาะก็เลยเอาแค่ tier สิบสี่ก็พอนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ point นั่นเอง ทีนี้เราก็มาใส่ข้อมูลของแต่ละตัวละครกันนะครับสมมติว่าตัวแรกของผมเป็นยูกินะครับตัวที่สองเนี่ยเป็น veronica นะครับแล้วก็ตัวที่สามก็อาจจะเป็นมิกะก็ได้ประมาณนี้ ซึ่งเวลาที่เราเข้าไปเล่นในด่านเนี่ยเราก็สามารถมากรอกข้อมูลของทุกๆตัวละครพร้อมกันได้เลยเนาะแต่ว่าปกติแล้วเวลาเราเล่นเราก็มักจะทำแค่ตัวใดตัวหนึ่งเนาะถ้าเราจะทำการ์ดของทั้งสามตัวเลยเนี่ยมันก็อาจจะค่อนข้างยากหน่อยนะครับผมซึ่งไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่อันเนี้ยถ้าเพื่อนๆอยากทำทั้งสามตัวก็ทำแยกอีกทีหนึ่งเนาะแต่เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างให้ดูแค่ตัวเดียวก่อนละกันนะอ่ะสมมติว่าผมเลือกที่จะปั้นแค่ยูกิตัวเดียวนะครับทุกคนเราก็จะมากรอกข้อมูลกัน อย่างแรกเลยก็คือแถวบนสุดเนี่ยอันนี้จะเป็นการ์ดทั่วไปนะครับทุกคนการ์ดทั่วไปที่ยังไม่ได้มีการอัปเกรด Epiphany อะไรประมาณนั้นเนาะคือถ้าเรามีนะครับสมมติว่าเราเก็บมาด้วยหนึ่งใบแล้วก็แค่ใส่ข้อมูลไปหนึ่งใบนะครับแล้วก็ด้านล่างสุดเนี่ยก็จะมีบอกเลยว่าตอนนี้ใน Save Data ของเราเนาะมันกินพื้นที่ไปแล้ว ยี่สิบ point นะครับแล้วก็เหลือพื้นที่ให้เราสามารถเก็บการ์ดเพิ่มได้อีก หนึ่งร้อยสี่สิบ point นั่นเอง ทีนี้บรรทัดที่สองนะครับก็จะเป็น Monster Card หรือว่าการ์ดบอสประเภทต่างๆเนาะการ์ดบอสหนึ่งใบเนี่ยจะกินพื้นที่ไปถึง แปดสิบ point เลยนะหมายความว่าถ้าเพื่อนๆจะติดการ์ดบอสมาด้วยหนึ่งใบเนี่ยก็ต้องคำนวณดีๆแล้วว่าอยากจะลบการ์ดไหมนะครับถ้าลบการ์ดอย่างเงี้ยก็กินไปร้อยลบการ์ดสองใบเป็นร้อยสามสิบอะไรพวกเนี้ยคือมันจะกินพื้นที่เยอะมากๆเนาะถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับการ์ดบอสเนี่ยแทบจะไม่จำเป็นต้องติดมาด้วยเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่า point มันเกินแบบนี้นะครับหมายความว่าการ์ดที่เราเซฟมาตอนนั้นเนี่ยมันจะแตกทันทีนะครับพวกการ์ดที่อยู่ในส่วนของ Fence Memory นะครับก็จะ สุ่มนะครับที่จะเอาใบใดใบหนึ่งออกไปแล้วก็อาจจะเอาบางใบเข้ามาแทนที่กันอะไรประมาณนั้นนะก็คือมันอาจจะถูกเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองนะครับผมแล้วทีนี้ช่องที่สามก็จะเป็นการ์ดทั่วไปหรือว่าการ์ด monster ที่ถูกอัปเกรดมาแล้วเนาะเรามีกี่ใบแล้วก็กรอกเข้าไปนะครับทุกคนช่องที่สี่เป็น Divine Epiphany เนาะก็คือการ์ดที่มี buff เทพนะครับเรามีกี่ใบก็ใส่ข้อมูลเข้าไปได้เลยส่วนการ์ด Conversion เนี่ยก็คือการแทนที่การ์ดเนาะซึ่งตามปกติเราจะทำได้แค่ครั้งเดียวนะก็คือตอนที่เราเลือกพรก่อนที่จะเข้าไปฟาร์มในด่านเนาะมันจะมีพรให้เราเลือกแบบว่าเอาการ์ดทั่วไปมาแทนที่ basic card ของเราอะไรประมาณนั้นเนาะมันก็จะถูกแทนที่เข้าไปซึ่งเหมือนมันจะมีได้แค่ใบเดียวนะเพราะว่าในเว็บเนี้ยมันไม่สามารถเพิ่มได้แล้วนะครับแล้วก็จากที่ผมเล่นมาเนี่ยมันก็มีให้แทนที่แค่ครั้งเดียวก็คือตอนก่อนจะเริ่มแค่นั้นเองนะครับถ้าเราไม่ได้เลือกพรนั้นตรงนี้ก็แทบจะไม่จำเป็นต้องกรอกเลยเนาะและก็สุดท้ายก็คือ forbidden card นั่นเองเนาะถ้าเรามีกี่ใบนะครับเราก็สามารถใส่ข้อมูลเข้าไปได้เลยนะทีนี้ด้านล่างเนี่ยจะเป็นส่วนของการลบการ์ดนะครับเราลบการ์ดออกไปกี่ใบนะครับผมแล้วก็การ์ดที่เราลบเนี่ยมันเป็นการ์ด basic หรือว่า Epiphany กี่ใบเนาะก็ใส่เข้าไปและก็สุดท้ายก็คือการ Copy การ์ดนั่นเองนะครับผมอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะมาทำตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเวลาปกติที่เราจะทำ deck กันเนี่ยเราจะทำยังไงเนาะปกติแล้วนะครับสิ่งที่เราจะมีเลยก็คือการ Copy การ์ดถูกไหมครับเพราะว่าเวลาเราเล่นเราก็อยากจะได้การ์ดซ้ำเยอะๆเนาะโดยเฉพาะของตัว damage หลักอย่างน้อยๆก็ต้องมีสามใบแหละนะครับเพราะว่าใบแรกเนาะเราชนะบอสชั้นหนึ่งได้แล้วก็ Copy ได้หนึ่งใบในชั้นที่สองเนี่ยมันจะมีอีเวนต์ให้เรา Copy การ์ดได้หนึ่งครั้งเนาะถ้าเจอเราก็จะได้อีกหนึ่งใบและก็พอเราชนะบอสชั้นที่สองได้ถ้าดวงดี Copy การ์ดของตัวเดิมได้เราก็จะมีการ์ด Copy สามใบนะครับผมซึ่งมันก็จะกินพื้นที่ไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบ point นั่นเองใน tier สิบสี่นะครับผมตอนนี้เราก็จะเหลือแค่หนึ่งร้อยยี่สิบ point เนาะที่สามารถใช้งานได้ทีนี้การลบการ์ดเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะลบสามใบถูกไหมครับยกเว้นบางตัวละครที่อาจจะไม่จำเป็นต้องลบ basic card ทุกใบเนาะอย่างเช่น mei lin อย่างเงี้ยเราก็จะลบแค่โล่ออกไปถูกไหมแต่ว่าอีกหลายๆตัวเนี่ย basic card มันไม่มีประโยชน์นะครับส่วนใหญ่เราก็จะเลือกลบออกไปสามใบนะครับผมแล้วทีนี้เราต้องมาใส่ข้อมูลด้านล่างตรงนี้ด้วยนะว่าการ์ดที่เราลบไปเนี่ยมันเป็นประเภทไหนถ้ามันเป็น basic card นะครับผมมันจะกินพื้นที่เยอะมากเลยนะอันนี้คือใบแรกนะครับใบที่สองใบที่สามนะครับผมตอนนี้กินพื้นที่ไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบ point อ่ะเรายังไม่ได้มี buff เทพนะครับยังไม่ได้ใส่การ์ดทั่วไปอะไรเข้ามาเลยนะฮะคือแค่ลบการ์ดกับ Copy การ์ดสามใบเนี่ยก็กินไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะคือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหลายๆครั้ง deck ของเรามันถึงแตกเนาะถ้าเกิดว่าเราลบการ์ดเยอะขนาดนี้นะครับทุกคนทีเนี้ยมันก็จะเหลือแค่ยี่สิบแต้มให้เราได้ใช้งานนะครับหมายความว่าใน deck ของเราตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มันแตกเนาะเราอาจจะมี buff เทพได้อีกแค่ใบเดียวนะครับก็เต็มแล้วหนึ่งร้อยหกสิบเห็นไหมหรือสมมติว่าเราไม่มี buff เทพติดเลยของตัวละครนี้นะครับแต่ว่าเรามีการ์ดทั่วไปหนึ่งใบนะครับก็เต็มแล้วซึ่งการ์ดทั่วไปเนี่ยเราไม่สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะถ้าอัปเกรดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็คือแตกทันทีนะครับมันจะล้นทันทีเนาะก็อาจจะมีการลดระดับของการ์ดธรรมดาหรือมีการเอาการ์ดที่เราลบออกไปเนี่ยย้อนกลับคืนมาใส่ใน deck ให้เราด้วยนั่นเองนะซึ่งถ้าจะเล่นแบบนี้นะครับลบการ์ดสามใบ กับ Copy Card ด้วยเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างยากเกินไปนะที่เราจะทำ deck สวยๆนะครับผมคือเราต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะถ้าเราอยากจะลบการ์ดเยอะๆแบบนี้เราอาจจะไม่ Copy การ์ดเลยนะครับผมแล้วก็ให้การ์ดที่เหลือเนี่ยมันมีการ์ดทั่วไปนะครับที่อัปเกรดขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็มี buff เทพด้วยสักใบหนึ่งนะครับหรือถ้าจะเอาสองใบเนี่ยมันเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนาะอันนี้เราต้องไปลงที่ tier สิบห้านะครับมันถึงจะไม่แตกเนาะหรือเราอาจจะไม่เก็บการ์ดทั่วไปเลยเนาะเพราะว่าตัว damage หลักของเราอาจจะไม่จำเป็นอย่างเช่น mei lin เนี่ยเราแทบจะไม่อยากให้มันมีการ์ดอื่นเพิ่มเข้ามาด้วยเนาะเพราะงั้นเนี่ยเราก็จะสามารถมี buff เทพได้สามใบเลยนะครับอันนี้คือถ้าเราไม่เก็บการ์ดทั่วไปมาเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมี buff เทพเยอะๆล่ะเราจำเป็นจะต้องลบการ์ดให้น้อยลงนะครับทุกคนเพราะว่าการลบการ์ดเนี่ยมันกินพื้นที่เยอะถูกไหมถ้าเกิดว่าเราลบแค่สองใบนะครับแล้วก็ลบ basic card แค่สองใบเนี่ยสังเกตว่าเราจะมีพื้นที่เหลือเยอะมากนะครับแล้วก๊อปปี้การ์ดสามใบเหมือนเดิมแต่ก็ยังเหลือพื้นที่ให้เรามีการ์ดประเภทอื่นๆได้อีกเราอาจจะมีการ์ดเทพเพิ่มเป็นอีกสามใบได้เลยนะครับทุกคนใน deck ของเราเนาะถ้าเกิดว่ามีการ์ดทั่วไปนะครับที่อัปเกรดมาแล้วเนาะซึ่งปกติการ์ดทั่วไปเราก็คงอยากจะให้มันอัปเกรดด้วยนั่นแหละนะเอออันนี้มันอาจจะล้นเพราะงั้น buff เทพเนี่ยก็อาจจะลดลงมานะครับให้มันมี buff เทพแค่สองใบนั่นเองนะหรือถ้าเราอยากจะได้ Forbidden Card นะครับก็ต้องมาดูแหละนะครับว่า Forbidden Card เราทำยังไงได้บ้าง Forbidden Card เนี่ยเราไม่สามารถ Copy ได้ไม่สามารถลบได้นะครับคือถ้าเราใส่ Forbidden Card มาจะติดออกมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับหมายความว่ามันจะกินพื้นที่ของเราไปเลยนะครับทุกคนก็ ยี่สิบ แต้มเนาะเออเราใส่เข้ามาเนี่ยเพิ่มเข้ามา ยี่สิบ แต้มนะครับผมอันเนี้ยมันจะติดมาแน่นอนนะครับซึ่งถ้าเรามีสองใบก็กินใบละ ยี่สิบ แต้มนั่นแหละแต่ส่วนใหญ่เรามีแค่ใบเดียวก็น่าจะพอแล้วเนาะสำหรับ Forbidden Card โอเคเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองเอา Save Data ในเกมมาคำนวณกับเว็บดูเนาะว่ามันจะได้ point ตรงกันไหมนะครับผมซึ่ง Save Data อันนี้ของผมมันอยู่ที่ แปดสิบ point เนาะก็มาดูกันนะครับสำหรับอันแรกเนาะสิ่งที่ผมทำไปใน Save Data หรือว่า Deck อันนี้นะครับก็คือผมลบ Basic Card ออกไปสองใบถูกไหมครับมีการ์ดโล่เลยก็ Rapid Fire หนึ่งอันนะครับทุกคนดังนั้นเราก็จะมากรอกเนาะผมลบการ์ดออกไปสองใบนะครับแล้วก็เป็น Basic Card ด้วยสองใบนะครับใส่ข้อมูลเข้าไปทีนี้ผมมีการ Copy Card อีกสองใบนะครับก็คือใบนี้เนาะดอสองนะครับแล้วก็หนูตัวนี้อีกหนึ่งใบนะครับรวมเป็น Copy สองใบนะครับก็มาใส่ตรงนี้นะครับผมข้อมูลในการ Copy Card เนาะก็มีสองใบทีนี้ผมก็มี buff เทพติดมาด้วยอีกหนึ่งใบนะครับผมมีแค่ใบเดียวเนาะในเนี้ยมี buff เทพแค่ใบเดียวนะครับก็จะมากรอกตรงนี้นะครับ Divine Epiphany อ่าทีนี้นะครับผมก็มาดูเห็นไหมครับว่าในเว็บเนี่ยก็เป็น แปดสิบ point เหมือนกันนะครับโดยที่ในเกมก็เป็น แปดสิบ point ตรงกันเนาะซึ่งการ์ดใบอื่นที่เราอัปเกรดเนี่ยถ้ามันเป็นการ์ดหลักของตัวละครเราอยู่แล้วมันไม่ได้กินพื้นที่เนาะอย่างที่บอกนะครับพวกนี้มันไม่ได้เป็นการ์ดพิเศษอะไรดังนั้น มันเลยไม่ได้กิน point ใน Save Data ของเรานั่นเองเนาะอันนี้ก็ถือว่าตรงนะครับผมโอเคเดี๋ยวทีนี้มาดู deck นี้กันบ้าง อันนี้ผมก็ลบ basic card ออกไปสองใบเนาะก็มาใส่นะครับลบการ์ดสองใบเป็น basic card สองใบแล้วก็ผม Copy การ์ดแค่สองใบเนาะก็คืออันนี้นะครับส่วนใบอื่นเนี่ยไม่ได้ Copy เข้ามานะครับผมดังนั้นมี Copy การ์ดสองใบ แล้วก็ไม่มี buff เทพนะครับสังเกตว่าในนี้ไม่มี buff เทพเนาะแต่ผมมีการ์ดทั่วไปนะครับอันนี้ไม่ใช่ Forbidden เนาะแล้วก็ไม่ใช่การ์ดบอสด้วยซึ่งเป็นการ์ดทั่วไปที่อัปเกรดแล้วนะครับสังเกตว่ามีแสงตรงเนี้ยนะครับก็คืออัปเกรดแล้วแต่ไม่ได้ติด buff เทพดังนั้นก็มาใส่ข้อมูลแบบนี้นะครับการ์ดทั่วไปหนึ่งใบซึ่งมันติดอัปเกรดใช่ไหมเราอัปเกรดเข้าไปนะครับทุกคนอ่ะก็จะได้เป็น เก้าสิบ point นะครับผมก็จะตรงกันกับในเกมพอดีนะครับทีนี้มาดูอันที่มันเกินกันบ้างนะครับซึ่ง deck เนี้ยผมทำไว้ก่อนที่เกมจะอัปเดต patch ใหม่เนาะซึ่งมันเกินมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ point เลยแต่ถามว่าทำไมยัง save ติดอยู่ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น bug นะครับผู้พัฒนาเขาออกมาบอกแล้วนะว่าเดี๋ยวจะมีการลบออกนะครับพวกที่มัน bug หรือว่ามันมี point เกินมานะเขาจะทำการแก้ใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะให้ของรางวัลกลับคืนมานะครับทุกคนดังนั้นไอที่แต้มล้นๆแต้มเยอะๆนะครับบาง deck ก็สองร้อย point สามร้อย point อย่างเงี้ยเดี๋ยวน่าจะถูกลบออกไปนะครับทุกคนอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจเนาะมันเป็น bug นะครับใครที่ยังใช้งานได้อยู่ก็รีบใช้ไปก่อนเนาะไปเคลียร์ไปอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนที่จะโดนแก้นะครับผมโอเคทีนี้มาดูตัวอย่างสุดท้ายกันซึ่ง deck นี้มันมีหนึ่งร้อย point เนาะซึ่งถ้าเราดูเผินๆเนี่ยมันก็น่าจะใช่แหละแต่ว่าเดี๋ยวลองมาดูกันก่อนนะว่ามันจะตรงไหมนะครับซึ่งมันไม่ตรงหรอกนะครับแต่ถามว่าทำไมไม่ตรงเดี๋ยวผมจะมีอธิบายให้ฟังนะอ่ะถ้าเราดูเผินๆตามนี้นะครับทุกคนก็คือผมมีการ์ดทั่วไปเหลือแค่สองใบถูกไหมครับหมายความว่าผมลบออกไปหนึ่งใบถูกไหมอ่ะงั้นก็มาลองดูนะครับอ่ะผมลบออกไปหนึ่งใบนะครับแล้วก็เป็นการ์ด basic หนึ่งใบแล้วก็ผมมี buff เทพอีกสองใบนะครับเราก็มาใส่ตรง Divine Epiphany นะครับสองใบ และผมมีการ์ดทั่วไปสองใบนะครับซึ่งใบหนึ่งยังไม่ได้อัปเกรดถูกไหมแล้วก็มีใบหนึ่งนะครับที่อัปเกรดเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับมีการ์ดทั่วไปสองใบซึ่งมีหนึ่งใบที่อัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ามีแค่นี้ถูกไหมแต่พอเราเลื่อนลงมาดูแต้มสังเกตว่ามันเป็นหนึ่งร้อยสิบแต้มนะครับทำไมมันถึงไม่ตรงล่ะในเกมมันเป็นแค่หนึ่งร้อยซึ่งที่มันไม่ตรงเนี่ยเพราะว่า deck นี้ผมไม่ได้ลบนะครับผมไม่ได้ลบ basic card นะแต่ว่ามันเป็นผลจากพรในช่วงก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นในด่านเนาะมันคือการสลับการ์ดหรือว่าแทนที่การ์ดนั่นเองโดยก่อนเริ่มเกมนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะมีการ์ดใบหนึ่งนะครับถูกแทนที่น่าจะเป็นใบนี้นะมันสุ่มไปแทนที่ basic card ผมใบใดใบหนึ่งนะครับก็คือมันไปแทนที่ใบ heal ของผมนั่นแหละเออนะครับนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้ลบการ์ดสักใบเลยนะเป็นศูนย์นะครับผมไม่ได้ลบการ์ดสักใบแต่มันคือการแทนที่การ์ดหรือว่า convert การ์ดเนาะก็ใส่เข้าไปหนึ่งแต้มแค่นี้มันก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยแล้วเห็นไหมทุกคนคือโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็ตรงทั้งหมดนั่นแหละนะครับขอแค่ว่าเรารู้ว่า deck ที่เราทำมาเนี่ยตอนนั้นเราทำอะไรไปบ้างเนาะแล้วก็มากรอกข้อมูลในเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเว็บมันจะคำนวณให้เองเนาะวิธีการใช้ก็ง่ายๆนะครับไม่ต้องมาปวดหัวคำนวณเองอีกต่อไปนะครับทุกคนอ่ะก็น่าจะช่วยได้เยอะมากขึ้นนะเพื่อนๆก็ลองเข้ามาใช้กันดูเนาะเดี๋ยวผมจะปักลิงก์เว็บนี้ไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับโอเคทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้เนาะยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็พิมพ์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ